อันนี้นะครับนี่ก็เป็น ทางรถไฟ เรียกว่าทางรถไฟสายมรณะสายเก่านะครับ อันนี้กี่ปีก็ไม่ทราบได้ อันนี้ก็ผมก็ เพิ่งเคยได้มานะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ จะเดินตามพี่ๆเขาไปนะครับ อันนี้เป็น ตะไคร่น้ำเป็นเฟิร์นเขียวสวยมากครับสวยครับ สีของจริงจะสวยมาก สวยจริงๆลองลื่นนะครับลองลื่นนะครับ จะลื่นหน่อยนะครับพื้นจะลื่นหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ หน้าฝนนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะลึกมากนะครับเห็นไหม เห็นทางเล็ก เล็กมากครับ นี่เป็น ด้านบน เป็นอะไร
ที่ท่านพ่นยาเมื่อกี้ข้างบนนะครับ พ่นยาอยู่ข้างบนแล้วก็พอดีก็เดินลงมาตรงข้างล่างนี่มาเจอกันตรงนี้ครับจุดตรงนี้นะฮะเพราะตรงนี้ก็เพิ่งทำใหม่นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งทำไว้
สอง
ให้ประชาชนเขา ได้ชมนะครับ
อาหารพร้อมยัง
และอันนี้
มาก
ทางต่อไปก็จะเป็น
ก็ ไอพีมันไปต้องเอาน้ำมาหุงข้าวไงเฮียเพิ่งจะ
ครับครับ
เข้าใจนะฮะ
ติดไฟหุงข้าว
วันนี้เป็นแนว
เป็นเส้นทางรถไฟต้นขอนไม้เมื่อกี้ท่านเห็นไหมครับขอนไม้ที่ขวางทางนะครับ
เป็นแนว อ๋อครับ แล้วเขา
เพราะตีนเขามันนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ได้สร้างไหมได้สร้างไหมหรือว่า
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้สร้างครับ
สวยมากครับสวยสวยเป็น
ที่จริงเนี่ย มา3 ครั้งแล้วไม่เคยเลยนะ
สป6อ่ะ
ครั้งแรกนะเนี่ย
อ๋อก็ตรงเมดเขาก็คงจะเปิดฝาสักนิดหน่อยนะเพราะโซดาเสดอก็มาแล้ว
เพราะอันนี้ก็เพิ่งทำมาใหม่นะครับเพิ่งตกแต่งขึ้นมา
ได้ช่วยงานผมป่ะเนี่ย
ครับครับ ถ่ายวิดีโอ
ตกแต่งฮะ
เอาไว้
ไม่น่าเชื่อนะ
ช่วยงานผมป่ะทำอะไรบ้างบก
ครั้งที่พร้อม ตัดได้เนาะ ไม่หมดเหลือนะ
ก็พี่นั่งอยู่ไง
เรามาครั้งที่3แต่ไม่เคยแวะ
ทำอะไรบ้างเราป้ายเป้ยปากยาง
เขาได้วางรางไหม
มันมีรางแต่ว่าถอดไปไงกับโบกี้รถไฟอ่ะ
หลบฝนอยู่เนี่ย
ก็คือแนวนี้เลย
ชักเยอะอยู่เนี่ย
แนวนี้นะแนวเนี้ย
ฝนตกเหรอ
นี่แนวเนี้ย
แล้วตรงสุดตรง
นี่เข้าพม่า
มีแต่เขา
โค้งที่เราจอด
ของที่เราจอดเมื่อก่อนมีเขาบอกมีช่องทางไปถึงนู่นเลย
ไม่ยอมทำอะไรให้เลยโห
อ๋อ
ที่มาจากสายโยกน้อยต่อจากสายโยกน้อยน่ะแต่ทุกวันนี้มันสิ้นสุดแค่สายโยกน้อย
วิท
ดังนั้นรางมันเป็นอย่างนี้ดูดิ
ยุใส่ฐานให้ยัง
อ๋อน้ำวงซ้อเนาะแล้ว
โอ้
แต่ตรงนั้นจุดชมวิว
ก็
ใช่
หาถ่านไม่เจอ
เขาไม่ได้ทำต่อเลยใช่ไหม
น้ำวงซ้อ
อยู่ในรังอะรังเดิมอะได้พีมายังอะ
ไม่ทำต่อ
มาแล้วก็รอไอพีอยู่นี่ไงล่ะ
มาแล้วร้อยพีออกมาแล้ว
แล้วตรงนี้ก็ห้ามดูดบุหรี่นะครับ
เออยังไงวะ
อะไร
มันต้องเก่ง
เขต
ได้มาแล้ว
เห็นไหมห้ามดูดบุหรี่
รออะไรรอข้าวอะ
อะไรอ่ะ
ข้าวอะไร